ก็มึงก็รู้อีกอะ เอ้าเหี้ยกูไปถ่ายพระอาทิตย์มาเพื่อน
เฮีย กูเดาได้สองอย่าง
เหี้ยเราดูดิว่ามันจะทายถูกป่ะแต่ผมว่ามันทายถูกแน่เลยวะ พร้อมยังท่านผู้ชม
พร้อมหรือยังล่ะเฮ้ยสวัสดีครับท่านผู้ชมพวกนี้เล leboy เฮ้ย
เป็นทุกปีเลยนะตั้งแต่ iPhone นั่งมีกล้องสามกล้องจะต้องเลือกระหว่าง iPhone สิบสาม ปกติหรือว่าจะเป็น iPhone สิบสาม Pro เพราะว่ามันต่างกันที่ไอ้กล้องไงสิ่งที่เขาไม่ค่อยได้ใช้กันมากที่สุดนั่นก็คือกล้องที่มันซูมเข้าไปอ่ะกล้องซูมแล้วมั้งเขาเรียกกล้องซูม tele มาลองใช้กล้องซูม
เออ ต้อง อืม เออ
ถ่ายมุมมองอะไรใหม่ๆภายในพื้นที่บ้านของท่านผู้ชมเองเผื่อบางทีอาจจะลองไปลงอัพ ไอ จี อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ภาพที่ถ่ายออกมามันอาจจะกลายเป็นงานศิลป์ก็ได้เพราะว่ารูปธรรมดาธรรมดามันอาจจะกลายเป็นรูปพิเศษได้ด้วยเลนส์ซูมก็ได้
เออ สถานที่ของเราเนี่ยสตูดิโอของเราเนี่ย
อ่าไม่ใช่ของเราด้วยนะเขาเลยชื่อให้
เฮ้ย สวยอะเอาง่ายๆเออมันสามารถถ่ายรูปได้ถ้าเราแบบใช้เซนส์การเรียนการออกแบบของเรามาเออ
อ่าสวยก็ อ่าก็กฎของเราก็คือเดี๋ยวจะใช้กล้อง iPhone นี่แหละแยกย้ายกันไปถ่าย
คนที่ยังไม่ได้ถ่ายต้องมาถ่ายว่าอีกคนนึงอะไปถ่ายที่ไหนมาไอคนที่ยังไม่ได้ถ่ายก็นั่งหันมุมไปเลยนั่งฟังเพลงทำอะไรก็ได้
ถ่ายมาแค่สองรูปก็พอนะเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไป
อ่า ไปทุกคนเราจะไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไง ก็เล็งมุมไปเรื่อยรอคุณยศเขาหามุม
ฟังไม่เจอ
เออ เฮ้ย
ปึ๊บอ่าปรับเป็นซูมเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะไปหามุมมองใหม่ๆนะครับไอ้ไม้นี่มันคงจะถ่ายแบบด้านในของอะไรอย่างนี้แหละคนอย่างมึงอะมันมีอะไรไม่ความคิดสร้างสรรค์ไม่เท่ากูหรอกผมมาเจอไก่โอ๊กนะครับผมจะ ทำยังไงหรือว่าอยากจะถ่ายสันหนังสือ Shadow เป็นการเล่น เฮ้ยเพื่อนเสร็จแล้วโทษทีมือไม่ว่างว่ะ
กูมือไม่ว่างกูก็ใช้มือสะกิดมึงได้
<laughs> เอาโอเคมาดูรูปกัน
เอาละครับเราไป
ถ่ายเสร็จแล้วถ่ายเสร็จแล้วจะอยากดูรูปของใครก่อนก็มึงก่อน
เออ เพื่อนเอ๋ยเราเคยไปไหนคือไป
เหมือนแพลงก์ตอนเลยเฮีย
กัน
เหมือนแบบแพลงก์ตอนที่อะไรอย่างนั้นอ่ะมึงเป็นแอนท์แมนอ่ะ
เออ
ก็เท่ดีเหมือนกันนะเชี่ยแต่แบบเดายากสัตว์อ่ะมีการเล่นแสงเงาเหมือนใยแมงมุมเลยอะ
ถ้ามองแบบงานศิลป์แนวสีน้ำที่แบบเฟบ ฟุ้งนี่ชมของตัวเอง
เหมือนมีขาแมลงสาบที่อะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบหนังย้อนยุคอะมันคือยุคดึกดำบรรพ์แล้วแบบว่าอยู่ในโครงสร้างอาคารแบบว่าไอ้คนเผาอุ้งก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 าเหี้ยไอ้เหี้ยยากสัตว์อะกูไม่รู้จริงๆนะอ่ะกูว่าต้นไม้
ใกล้เคียง
ไม่กูตอบเลยต้นไม้มึงเฉลยเลยคืออะไร
ว่ามันต้องเป็นมุมแปลกๆอย่างเช่นเลย เฮ้ยอันนี้สวยนะเนี่ย อืม คือรากต้นไม้
รากต้นไม้ใกล้เคียงเหี้ยอะไรกูตอบถูกแล้วเนี่ยไอ้สัตว์
เออ <laughs> ถือว่าตอบถูกรูปสุดท้ายรูปนี้ไม่ยากครับเนี่ย
มัน วันนี้ก็วันสุดท้ายของมึง โอ้โหไอ้เหี้ยกูดูก็รู้เลยไอ้สัตว์ก็เหมือนแบบผิว texture เหี้ยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ของพวกวัสดุแต่ก็สวยนะสวยนะถือว่าสวยนะแบบว่ามันเหมือนมีเงาสะท้อนของไอ้ตัววัสดุเหล็กอีกตัวนึงอีกเข้ามาสะท้อน
เออ
fade ไป fade มานี่ก็รู้แล้วไงว่าตรงนี้มันก็มีพวก
เออ
prop ไว้สำหรับ drawing อยู่ดังนั้นก็จะรู้
เออ
จบแล้วแค่นี้เองอ่ะต่อมาของผมรูปนี้กูถ่ายของมึงได้ง่ายๆรูปแรกกูว่ามึงก็ถ่ายของกูได้แน่กูดูทรง
เราพาไปดูกัน อ่ะเลือกมา
ก็มึงรู้แน่ๆกูอยากจะขอซูมอีกหน่อยได้ไหม
อ่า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 
โหเหี้ยแต่ว่ามึงรู้ว่ะไอ้สัส
โธ่ไม่รู้ขนาดนั้นเรากูอาจจะโง่ก็ได้มึงประเมินกูสูงไปเปล่า
ไม่กูก็ประเมินมึงว่าโง่นี่แหละแต่ว่ากูถ่ายโง่กว่าไง เอ้า
เชี่ยสันสมุทร
โอ้ หรือว่าอยากจะถ่ายสันหนังสืออย่างนี้ก็เป็น compose ที่สามารถเอาไปเล่นได้นะแล้วดูดิว่ามันจะถ่ายถูกป่ะแต่ผมว่ามันถ่ายถูกแน่เลยวะ
เฮ้ยแต่สวยนะมันเหมือนตึก architecture ถ้ามองในการตัดทอนมันเหมือนฝน
อืม
เท่ดีเท่ดีไม่ให้ความรู้สึกแบบอนาคตอนาคตอยู่หน่อย
แค่สันสมุดก็ล้ำยุคไปซะแล้วอะ
เออลงไอจีได้แล้วเนี่ย
การซูมการอะไร อ่ะต่อมาก็มันก็รู้อีกอะ เอ้าเฮียกูไปถ่ายพระอาทิตย์มาเพื่อน
เฮีย กูเดาได้สองอย่าง
เฮียแสดงว่ามึงไม่รู้ดิ
ไม่รู้ ถ้ามองแบบนี้มันดูแบบ modern มากเลยดูแบบ
เย็นเด้อเย็นเด้อ
minimal minimal แต่ถ้ามองแบบ detail เข้าไปอ่ะมันแอบมีแบบ
ขนาดนั้นเชียว
reflect
เย็นเด้อโอ้โห
ทำให้รู้สึกเหมือนว่าตรงเนี้ยแม่งคือเซรามิกเปล่าวะพื้นผิวตรงเนี้ยมันเป็นเซรามิกสีขาวเดาได้สองอย่างคือส้วมกับอ่าง <laughs> ส้วมกับอ่างสองอย่าง
ใช่ป่ะไอ้เหี้ยกูถ่ายมาสวยขนาดนี้
เออ
มึงว่าเป็นส้วมหรืออ่าง
ถ้าคนอย่างมึงติดหาก็ต้องเป็นส้วม
ไปดูกันที่ห้องน้ำดีกว่า อยากจะลองถ่ายชักโครกดูนะเอาจากสิ่งที่ไม่สวยเนี่ยมาทำให้สวยให้ได้ต้องลองหามุมดีๆทำยังไงให้ compose มันดีที่สุดและมันไม่รู้เนี่ยขนาดชักโครกยังออกมาอาจจะดูดีเลยนะดูดิว่ามันจะโง่ขนาดไหน
คนอย่างมึงอะต้องเป็นส้วม
ก็ถูกต้องแล้วล่ะ ประมาณนี้แต่ก็ถือว่าโอ้โหเนี่ยแค่ส้วมก็เล่น shade shadow เคยเห็นพวก ไอ จี ที่เขาคุมโทนมาถ่ายแต่พวกรูป art อะเอาไปลงอย่างนั้นได้เลยแค่ส้วมในบ้านคุณอะ
อ่า เออ
ไอ้เหี้ยวันนี้ชวนมาทำคลิปอะไรง่ายๆ work from home อยู่บงอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
เออเบื่อเบื่อ
อ่าอยากถ่ายรูป
หามุมเท่ๆถ่ายรูปลงไอจีหน่อยใครจะไปรู้ว่านี่บ้านเราเออ
มึงอะ เออสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด
Subscribe
Subscribe
กด
แชร์
แชร์ให้กับพวกเราด้วยนะครับและพวกเราจะขอสัญญาว่าจะทำคลิปดีๆอย่างนี้ออกมาให้ท่านผู้ชมดูอยู่เรื่อยๆนะครับ
เรื่อยๆเรื่อยๆสัญญาของเราต้องเป็นสัญญา
เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
ขอบพระคุณ